เนาะ โอเคเราไปเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวผมจะริดใบพวกนี้ออกก่อนนะครับ วันนี้อากาศร้อนครับตอนนี้ก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องบุญส่งสไตล์นะครับอยู่ในช่วงของ มือใหม่ หัดทำบอนไซนะครับก็ คลิปนี้ มาชมต้นมะขามต้น ที่ผมทำทรงบัณฑิตเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับ เปลี่ยนทรงไปนิดนึงนะครับตอนแรกเนี่ยกิ่งเนี้ยผมก็จะโน้มมาด้วยกันทางนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะเอาเหลือกิ่งใดกิ่งหนึ่งนะครับผมมาดูแล้วผมก็เลย ลอง หันยอดมาฝั่งนี้ดูนะมันก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็เลยเอาไว้ แบบนี้เลยนะครับออกจากกันนะครับแล้วก็แยกออกมาทางนี้นะครับ ก็อันนี้ผ่านมา2 เดือนนะครับเขาก็เริ่มมีกิ่ง ใหม่เกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นมาแตกขึ้นมานะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเข้าลวดเพิ่มเติมนะครับ ไม่ทำอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็มาเข้าลวด ที่เห็นก็คือจะเข้าลวดกิ่งนี้ นะครับแล้วก็ กิ่งนี้นะครับกิ่งนี้นะครับไว้นะครับ เข้าลวดไว้ก่อนเนาะบิดไว้ก่อนนะครับตัวนี้ก็อาจจะให้เป็นกิ่ง บิดไปทางนี้เนาะ โอเคเราไปเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวผมจะริดใบพวกนี้ออกก่อนนะครับ ครับ ก็จะเข้านี้ไว้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น ให้มันออกมาข้างหลังนี้นะฮะให้มาทางนี้เนาะ ให้มาทางนี้นะครับตัวนี้ก็ฝั่งตรงกันข้ามส่วนตัวนี้ใต้กิ่งใหญ่นี้ผมก็ไม่เอานะครับผมเอาออก นี่ก็ ปิดใบ นี่ก็ริดใบเช่นกันครับ วันนี้อากาศร้อนครับตอนนี้ก็ แดดเปรี้ยงๆแต่ฝนตกเฉยเลยนะ วันที่ 26 เมษายนนะครับ อากาศค่อนข้างจะร้อน ตัวไหนไม่เอาผมก็จะเอาออกไปก่อนนะ ตัวนี้ก็ไม่เอา โอเคเดี๋ยวจะเข้าลวด ตัวนี้ก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ค่อยเข้าทีหลังเนาะ พวกนี้นะครับ เอากิ่งที่เราจะต้องการเข้าลวดวันนี้ก่อนแล้วกัน นะครับก็จะใช้ ลวดเบอร์ 1.5 นะครับ โอเค ดูจะให้ ไปข้างหน้าก็แล้วกัน ก็จะไปประมาณนี้ก่อน นะครับทีนี้ ดับไป ตัวนี้ ประมาณนี้ก่อนครับ ทีนี้อีกกิ่งหนึ่ง ใช้ลวดเก่าๆนะครับ สั้นไปนิด หาเลือกขึ้นใหม่ครับ เป็นสีขาวเหมือนกันใช้ได้ครับ ตอนนี้กิ่งค่อนข้างจะอ่อนอยู่ ประมาณนี้ครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ จะเล็มใบนิดหน่อย โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ